สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจเจ 598 Channel นะคะ สวัสดี FC สายลุงพลป้าแตน ยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ สวัสดี FC เก่า มายเลิฟ ด้วยค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจเจ 598 Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปมากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันนะคะ ขอบคุณน้ำใจที่เข้ามากดติดตามให้ช่อง มายเลิฟ เจเจ 598 Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกๆคนนะคะ ในคลิปนี้ มายเลิฟ เจเจ จะมาพูดถึงคนที่นั่งเทียนเขียนข่าวอยู่ต่างแดนนะคะ ถึงคุณจะออกมาไม่พอใจในสิ่งที่ลุงพลไปให้สัมภาษณ์นะคะ ว่าเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ คุณไม่พอใจยังไง คุณบอกว่าให้ทัวร์ไปลงคนที่คุณรักคุณชอบนะคะ แต่สำหรับ FC ลุงพลนะคะ เขาชอบแล้วก็ชื่นชมลุงพลนะคะ ที่เขาออกมาพูดความจริงโดยไม่ใส่สีตีไข่เพิ่มเข้าไปนะคะ คือลุงพลเขาพูดความจริงที่เขารู้เขาเห็นมาเท่านี้ เขาก็พูดเท่านี้ เขาไม่ได้ให้ร้ายป้ายสีคนที่คุณรักคุณชอบเลยนะคะ คุณไปย้อนฟังให้เข้าใจนะคะ ว่าลุงพลเขาพูดประมาณไหนนะคะ เขาพูดเท่าที่เขารู้ เขาไม่ได้ไปใส่ความเลย เขาก็พูดไปแล้วว่าเขาให้เฉพาะค่าที่พัก และก็ค่าอาหารใช่ไหมนะคะ เขาก็พูดเท่านั้น ส่วนเงินที่ FC โอนให้ทางมูลนิธิ ลุงเขาพูดตามนั้น เขาไม่ได้ยืนยันว่าเท่าไหร่ แต่เขารู้ว่าสิ่งนั้น FC ลุงป้าโอนให้มีจริง เขาก็พูดตามนี้นะคะ เขาไม่ได้ไปใส่ความอะไรมากไปกว่านั้นนะคะ แล้วอีกอย่าง ไอ้ค่าตกลงที่ตกลงกันไว้น่ะ 2-3 ล้านเหลือ 2 ล้านอะไรอย่างนี้ มันก็ยืนยันอยู่แล้วว่ามันเป็นจริง มีหลักฐานที่เขาพูดคุยกันจริง แม้แต่คนที่เขาติดต่อให้ เขาก็ออกมายืนยันว่ามีการพูดคุยเรื่องนี้จริงนะคะ ซึ่งสิ่งที่ลุงพลพูดไปให้สัมภาษณ์ไปน่ะ มันไม่ได้เกินเลยไปสิ่งที่ทุกคนได้รับรู้อยู่แล้วนะคะ ถึงจะมีการโอนมากไปกว่านั้น ลุงพลเขาก็ไม่ได้พูดถึง เพราะเขาพูดถึงเฉพาะว่าเขารู้เขาเห็นแต่ว่ามี FC โอนไปให้ทางมูลนิธิ แต่เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ เขาไม่รู้ เขาก็ชี้แจงไปเท่านี้ แล้วคุณจะมาตีโพยตีพายว่าลุงออกมาพูดแล้วทำให้คนที่คุณรักทัวร์ลงได้ไงนะคะ ทัวร์มันลงตั้งแต่วันที่คนที่คุณรักออกมาพูดแล้วว่าทำคดีให้โดยไม่คิดค่าจ้างน่ะ ทั้งๆที่รู้อยู่เต็มอกว่ามันมีค่าจ้างเข้าไปในมูลนิธิ แล้วคุณจะมาบอกว่าไม่มีค่าจ้าง ไม่รับค่าจ้างอย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้ เขาถึงออกมาแย้ง มันถึงทัวร์ไปลงไง ถ้าไม่เอ่ยถึงลุงป้านะคะ ไม่เอ่ยถึงลุงพลนะคะ คุณจะไปบอกช่วยเหลือใครก็แล้วแต่ ที่เขาเป็นผู้ที่คุณไปช่วยเหลือก็คือประชาชนทั่วไป โดยที่คุณไม่ต้องเอาลุงมาอ้าง มันก็จะไม่มีทัวร์ลงอยู่แล้วนะคะ คุณรู้ทั้งรู้ว่า FC ลุงพลเขาโอนเข้ามูลนิธิ แต่คุณกลับออกมาพูดว่าไม่ได้เงินสักบาท ไม่มีเงินเข้าบัญชีสักบาทในระหว่างที่มาทำคดีให้ลุง มันจึงเป็นเขาเรียกอะไร มุมแรงตีกลับอะว่าสิ่งที่คุณพูดมันไม่ใช่ มันไม่ได้เป็นความจริง ความจริงมันคือคุณได้ไง ได้จาก FC ลุงป้า โอนไปเพื่อหวังให้คุณมาทำคดีให้กับลุงป้า นั่นก็คือค่าจ้างที่เคยตกลงกัน แต่มันไม่ได้ตามจำนวนที่คุณตกลงกันไว้ไง เพราะว่ามีการสั่งระงับก่อน เพราะตอนนั้น FC ลุงพลป้าแตนแม้แต่ยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนต่างออกมาเรียกร้องให้ FC ทุกคนร่วมบริจาคร่วมอุดหนุนเพื่อจะให้เงินจำนวนนี้เข้าโอนเข้าบัญชี โอนเข้าบัญชีมูลนิธิ แล้วที่เหลือจาก2 ล้านถ้ามันเกินไป เขาก็อยากจะให้เอาส่วนนั้นไปให้ลุงไปให้ลูกลุงล่ะ เพื่อเป็นการเป็นทุนการศึกษานะแต่มันยุ่งยากไหมว่าต้องมาเบิกส่วนนี้ไปให้ลูกลุง หรือว่ามันเอิกเกริกเกินไปกับการเปิดบริจาคเนี่ย เขาถึงต้องออกมาเบรกและให้หยุด เลยพูดว่าไม่รับ แต่พูดไม่รับยังไง แต่เงินมันเข้าไปแล้ว ก็เท่ากับว่ามันไม่ได้ฟรีแล้ว ไปย้อนดูด้วยนะคะไอ้คนนั่งเทียนเขียนข่าวนะออกมาด่าออกมาว่าผู้อื่น ว่าเขาว่าให้คนที่คุณรักนะคุณต้องไปย้อนดูคนที่คุณรักพูดด้วยว่าเขาพูดว่าอะไรนะคะ อย่าตีความอยู่ฝ่ายเดียวว่าคนของตัวเองดี คนของตัวเองประเสริฐนะคะ ถ้าประเสริฐจริง ถ้าดีจริงก็ต้องพูดความจริงสิว่า ผมไม่ได้รับเงินจากลุงป้า แต่ผมได้รับเงินจาก FC ของลุงป้า ซึ่งโอนมาที่มูลนิธิ มันต้องพูดอย่างนี้ไหมนะคะ ไม่ใช่บอกไม่ได้เงินจะสักบาทเลยเข้าบัญชี ทั้งๆที่มาอยู่กับลุงพลมันมีเงินเข้าน่ะนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งลุงเขาจ่ายค่าห้องพักหรือว่าค่าอาหาร นั่นก็คือน้ำใจหรือเงินที่คุณได้นะคะ โดยที่คุณไม่ต้องเสียเงินส่วนนั้นน่ะ มันก็คือเงินที่ได้จากลุงเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นอาหาร หรือว่าที่พัก มันก็คือมีเงินเข้าตรงนั้น โดยที่เราไม่ต้องควักกระเป๋าอะนะคะ จะบอกว่าฟรีมันเป็นไปไม่ได้ไง FC ลุงป้ายูทูบเบอร์สายลุงป้า เขาถึงออกมาแย้งคุณไงนะคะ ถึงออกมาแย้งพวกคุณไงนะคะ ทุกๆคนนั่นแหละที่ออกมาว่าให้ลุงป้าน่ะนะคะ มันจะมาฟรีตรงไหนล่ะนะคะ ขนาดคนที่บอก 9 บาท 9 บาทยังไม่มีคำว่าฟรีเลยเห็นไหมนะคะ ยังไม่ได้ 9 บาทตามที่พูดเลย ยังได้มากกว่านั้นเลยเห็นไหม เพราะคำว่าฟรีมันไม่มีไงคะ คำว่าฟรีมันไม่มีในโลกใบนี้ คุณจะทำอะไรให้ใครอย่างน้อยมันก็มีเงินช่วยเหลือ ไม่จากทางใดก็ทางหนึ่ง ถึงไม่ได้จากคนที่คุณหวัง แต่ก็ได้จาก FC ที่เขาให้ คนที่เขารักชอบคนที่คุณไปทำคดีให้นะเขาก็โอนไปให้ เพื่อหวังให้คุณมาทำคดีไงนะคะ แล้วการที่มาทำคดีได้ส่วนนั้นไปแล้วนะแต่กลับมา ยกเลิกกลางคัน และก็ถอยห่างออกไป ทั้งที่คดีก็ยังไม่เสร็จด้วยซ้ำนะคะ อันนี้ ก็ว่ากันตามความจริง ไม่ใช่ว่าพูดแล้วมีแต่บอกไม่ได้ไม่ได้รับไม่ได้รับ คนเขามองเห็นนะคะ คนเขามองเห็นเขาจึงมีสลิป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 ออกมาเปิดเผยอยู่นี่ไงนะคะ อันนี้ก็พูดมาเยอะแล้วในคลิปนี้นะคะ ก็ฝาก FC ลุงป้าทุกๆคนนะคะ ที่ยังพอมีกำลังนะคะ ช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ลุงพลป้าแตนนะคะ ในบริษัทมนโอมโฮมซับก็คือ TP Skin นั่นแหละค่ะเนาะนะคะ มันก็มีหลายตัวเนาะวันนี้เมื่อวานหรือวันนี้นะคะ เมื่อวานนี้แหละเนาะมายเลิฟเจเจก็ได้ยินว่าคุณนาทีไปเอา ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ออกมาก็คือครีมกันแดดแล้วนะคะ ใครชอบครีมกันแดดนะคะ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะคะ ลองซื้อและไปใช้ดู ถ้าถูกใจก็ช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของลุงป้าด้วยแล้วกันเนาะนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาอยู่กับลุงป้านะคะ มาดิพิษของคุณรัชนีรูทินแซดของคุณอ้อมก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณอนุวัฒน์นะคะ ชอบตัวไหนเลือกตัวนั้นตามกำลังของเรานะคะ แต่อย่าทำให้เกินตัวนะคะ มันจะทำให้เราเป็นทุกข์เนาะหากเราไม่มีช่วยกันดูคลิปของลุงพลป้าแตนโดยไม่ข้ามโฆษณาเท่านี้ก็คือหนึ่งแรงกำลังใจที่จะส่งถึงลุงป้าแล้วนะคะ และก็สนับสนุนช่องยูทูบเบอร์ของสายลุงป้าทุกๆคนนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆช่องนะคะ แล้วก็ทุกๆคนที่เป็น FC ลุงป้านะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพพลานามัยแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนนะคะเฮงๆปังๆรวยๆ ยิ่งๆขึ้นทุกๆวันกันนะคะ ทุกคนเนาะก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ